สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกุ๊กเขมราช
ยายสิทแปดหลอดจ้า
จ้า มื้อนี้ยายสิทธิ์หนูจะมาอัปเดตข่าวสารของบอสนกเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าหมอลำวงหมอลำใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากๆ และก็เป็นพ่อผู้ที่มีทัศนคติที่ดี
ค่ะ
เวลาสอนลูกๆ สอนน้องอาอาย สอนทุกคนในวงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ได้เห็นเพิ่นโพสต์
ค่ะ
โพสต์ให้ทัศนคติความคิดที่ดีมาก จากที่เพิ่นได้เซอร์ไพรส์แม่นบ่
อ๋อ
ได้เซอร์ไพรส์ของขวัญ
ค่ะ ของขวัญ
น้องอาอายอ่าเป็น
ค่ะ เพราะว่าทางด้านพ่อจ๋าพงศกร
พ่อจ๋าอืม
เป็นพ่อที่น่ารักมาก ๆ พี่น้องคะแล้วเป็นการ
ใช่
อ่า ทำ ถือว่าเป็นรางวัลคนเก่งสากลเออ
รางวัลคนเก่งให้รางวัลสำหรับคนเก่ง คน
ค่ะ
ดี คนกตัญญูรู้คุณรู้ความ
อืม
เป็นที่น้องอาอาย
ค่ะ
แฟนคลับก็รู้อยู่เนาะว่าน้องอาอายเป็นเด็กที่น่ารักรู้จักความเออขยัน
ขยันน่ารัก
อ่า แล้วทำดีมาตลอดจั่งซี้แล้วก็เชื่อฟังมาอยู่
ค่ะ
อ่า ในวงหมอลำเสียงวิหคแป๊บเดียวก็มีชื่อเสียงขึ้นมาแม่นบ่เฮ็ดให้
ค่ะ
อ่า คนรู้จักน้องอาอายมากขึ้นทำให้คนรู้จัก
ค่ะ
วงเสียงวิหค คนรักคนเอ็นดูจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
อ่า นี่แหละเพิ่นก็เลยได้เซอร์ไพรส์นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนไปดูคลิป
ค่ะ ๆ
เมื่อวานเนาะที่เพิ่นลงไปเนาะว่าว่าพ่อจ๋าเพิ่นเซอร์ไพรส์อิหยัง
เขี่ยกระดาษ
อืม
อืม
นี่
ข้อกระดาษซื้อ
อืม นี่
นี่
อืม น่ารักบ่สาวกุ๊กเจ้าว่า
อืม น่ารักแรง ตื่นเต้นแรง
อืม อืม
คืออะไร
<laughs>
คืออะไร
อืม
อา
ว้าว
<chuckles> ช็อตฟีลแรง
ห่อ ห่อทอง
อืม ไปเซอร์ไพรส์ลูก
เอ้
อืมความน่ารัก
ย โอ๊
อืม
ย ได้ทองเท่าไหร่
ทอง หนึ่ง บาทเชียวนะ
โอ้โฮ
อืม
กล้องท่องหนึ่งบาท
นุ้ย
อืม นี่
ป๊าดทองค่ะ ทองแท้ค่ะพี่น้อง
ทอง อืม
เอ้
อืม ความรัก
ยดีใจแรงดีใจแรง
ดีใจ
พู้นน่ะ
อืม
อื
อืม
ม สิใส่ให้
อืม ใส่ให้ลูกพร้อม
อา อา ใส่ดูว่าสวยไหม พ่อจ๋าใส่ให้เพิ่น
อืม อืม
อา ทั้งปีใหม่ทั้งวันเด็ก
เป็นของขวัญ ของขวัญรวมเป็นวันเดียว
ค่ะ
อื
เฮ้ย
ม นี
ป่ลื้ม
แฟนคลับ heal ใจคักแหละ
ฮีลใจน้ำตาไหลไปนำกัน
เออ
พู้นน่ะ
นี่
นี่แหละพี่น้อง
อืม
โอ๊ย เห็นแล้วขนลุกแม่
<laughs> นี่แหละความรักความแพงที่เพิ่นใส่ใจอีหลีสำหรับลูกสาวผู้นี้
เห็นแล้วขนลุกเออ ใช่
ซึ่งขอบอกว่าทางด้านบอสนก พงศกร เป็นหัวหน้าวงที่ มีทัศนคติที่ดีงามมาตลอดสาวกุ๊ก
อา เพิ่นได้สอนมาตลอดเดะ
อา
เพิ่นบ่เคยลืมคำนี้มาตลอด
ค่ะ
อา เพิ่นจะโพสต์ว่าเนาะ บอสนกโพสต์ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ จะโด่งดังแค่ไหน จะเสียงดีแค่ไหน แสดงเก่งขนาดไหนหากขาดคนซัปพอร์ต
ค่ะ
ขาดคนสนับสนุน ก็ไม่มีความหมาย ยามขึ้นจงรักษาเขาไว้ให้ดี คนที่รักเราเพราะยามลงจะโหยหา
ค่ะ
อย่าเลือกปฏิบัติ ให้สม่ำเสมอให้ยั่งยืน ก็คือเพิ่นจะบอกว่า
ค่ะ อย่า อย่าสิเลือกปฏิบัติอืม
อย่าจะเลือกปฏิบัติกับผู้ใดผู้หนึ่งอย่างเช่นว่า
อืมเฮ็ดให้มันสม่ำเสมออืม
แม่น อย่างเช่นว่าคันแฟนคลับรักเรา เราก็ต้องรักทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
เราอย่าแยก
ค่ะ
ชั้นวรรณะ เราอย่าแยกเอ่อผู้นั้นผู้นี้ให้หลาย
ประมาณนั้นค่ะ
ผู้นี้ให้น้อย เราบ่ต้องแยก
ค่ะ
เราคิดว่าเราดังได้เพราะ เอฟ ซี เรามีจุดยืนได้ตรงนี้เพราะ
แม่นค่ะ
เอฟ ซี อา เพิ่นจะสอนลูก ๆ อยู่ทุกคน
ค่ะ อันนี้คือประเด็นหลักเดะสาวกุ๊ก
อา ประเด็นอา
สำหรับศิลปินนี่สิดังได้ก็เพราะแฟน
อืม
แฟนคลับ เอฟ ซีสิดับได้ก็แฟนคลับ
แม่น
เอฟ ซี คือเก่าสาวกุ๊ก
แม่น
นี่คือสิ่งที่ดีทางบอสนกพงศกรเพิ่นสิสอนศิลปินในองค์กรเพิ่นทุกคน
อืม อืม
และเป็นคำสอนคำบอกคำเว้าที่ดีมาตลอดสำหรับบอสนกพงศกรค่ะ
แม่น แล้วก็มื้อวานก็โพสต์สั่งสอนน้องอ๊ะอาย
ค่ะ
อา แล้วก็เอารูปลูกเพิ่นลงนี่ นี่ ๆ ในรูปนี้
อืม
อา ก็สอนอยู่ตลอดเดะ
สอนตลอด
สอนลูกตลอดว่าแต่มีเวลานี่จะสอนลูก จะบอกลูกให้ลูกเก่ง
ค่ะ
ลูกเข้มแข็ง ลูกอ่า
แม่น
สู้ทุกงานทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อา อดทนทุกอย่างนี่เพิ่นจะโพสต์ว่า
ค่ะ
อ่า ถึงน้องอ๊ะอายเนาะ จะเหนื่อยแค่ไหน
ค่ะ
ความอดทนคือคุณสมบัติของศิลปินดังนะลูก
อืม
ลูกจ๋าคือศิลปินตัวน้อย ๆ ลูกนกตัวน้อย ๆ ที่พร้อมจะบินท่องเวหา กำลังใจนะลูก เพลงจะดังก็แบบนี้แหละ คนก็ไม่สบายแต่อดทนมาก ๆ เก่งหลาย
อืม
อ่า เก่งหลายสกุณาภรณ์ลูกสาวพงศกร แล้วก็แฮชแท็กหาอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ แล้วก็แฮชแท็กหาบอสนุ ที่เพิ่นได้ถ่ายทำเพลงใหม่แม่นบ่แม่
อืม แม่นค่ะสำหรับลำโขงบ่กั้นรักสาวกุ๊ก
อา นั่นแหละ
เว้าแล้วเว้าอีกก็บ่ผิดเพราะว่ามันเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบ
อาเว้าแล้วเว้าอีกบ่ผิด ใช
แล้วการถ่าย
่
เอ็ม วี เพลงสาวกุ๊ก ยายสิทธิ์เข้าไปเห็น
อืม
ย่านุก็เป็นตาสะออนแรง ย่านุ
ดูแลหลานดีคักแม่นบ่
ดูแลหลานดี จักว่าอุ้ม
อา
ถ่ายทำตากแดดเนาะหลานก็เมื่อยเข้าไปอุ้มหลาน
อา ก็บ่สำบายนำว่าซั้นเออ
อืมเทิงลูกก็บ่สำบายแต่ความอดทน
เออ
นี่แหละสิ่งที่พ่อจ๋าเพิ่นได้ไปโพสต์ว่า
อืม
อ่า ความอดทนเป็นคุณสมบัติอันดีของศิลปิน
อืม
เพราะว่าลูกสาวเพิ่นอดทน
อืม อดทนเก่ง
เก่งแรงสำหรับเด็กน้อยผู้นี้ต้องยอมรับอีหลีว่า
อา
เด็กน้อยอายุ
อา
สิบสอง ขวบอะไรจะเก่งจะมีความรับผิดชอบขนาดนี้
ใช่ โอ๊ย
สุดยอด
แต่อายุส่ำนั้นหนูยังบ่รู้อิหยังอยู่เออ
บ่บ่ บ่บ่ แม่เรียน
ยังบ่รู้เรื่อง
แล่นเล่นในบักตาดำเสยอยู่ <chuckles> บ่บ่บ่ทันได้หยังเลย
เฮ็ดกับคงกับข้าวก็ยังเฮ็ดบ่ บ่เป็นเฮ็ดแนวกินเองก็บ่เป็น ไปซื้อของเองก็ยังบ่กล้า
อืม
เอออันนี้น้อง
ค่ะ
ป๊าด ก็คือเก่ง
ยอมรับ
ยอมรับอีหลีว่า น้องเก่งแล้วก็อา
ทั้งเรียนนะ
ทั้งเรียนด้วย
อืม
แล้วก็มีแบบ Spirit ของการเป็นศิลปิน
ใช่
แม่ เออเพราะว่า
นี่ล่ะสิ่งที่เพิ่นได้มอบรางวัลคนเก่งให้ลูก
อืม
เพราะว่าเพิ่นเว้าพร้อมเดะ
แม่น
เพิ่นบอกว่าลูกสาวเพิ่นนี่ ไหนจะเรียน ไหนจะ
อืม
รำ ไหนสิ นี่ล่ะหน้าที่บ่เคยบกพร่อง
แม่น
ก็เลยให้เป็นรางวัลคนเก่งสำหรับ rat
นั่นแหละ นั่นแหละ
น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์
น้องอายแล้วมื้อก่อนก็โพสต์
อืม
บ่แม่นมื้อก่อน มื้อวานก็โพสต์แบบว่า บางทีน้องเหนื่อยเนาะ น้องก็โพสต์
ค่ะ
น้องก็ได้กำลังใจจาก เอฟ ซี หลายแรงแม่ เอาเบิ่งติ
ค่ะอืม
น้องอ๊ะอายโพสต์ว่า บ่รู้เป็นหยังลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที
ขึ้นเวที
อันนี้ก็คือมันเอ่อเกี่ยวกับเพลงนั่นแหละ
อืมเป็นเป็นเพลงเพลงหนึ่ง
แต่ว่า มันก็ตรงกับน้อง กับความรู้สึกน้องที่น้อง
ค่ะ
เออ แบบได้ ได้
ได้ ได้โพสต์แม่นโพสต์ถึงความรู้สึกในใจค่ะ
เว้าความรู้สึก ได้โพสต์ออกมาอา นั่นแหละแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นเกือบพันคน
พู้นแหล้ว
คนถูกใจ หกพันเก้า เกือบ เจ็ดพัน
เนี่ย
อา เพราะว่าเขาก็ อ่า อยากให้กำลังใจ อยากส่งกำลังใจ
ค่ะ
แต่ว่าบอสนุ ย่านุเพิ่นมาแซวว่า
อา
อกหักติหลาน ว่าซั้น แซ
<laughs> แซวหลาน
วเออ แซวหลานเพิ่น
ค่ะ
แล้วส่วนส่วนมากน่ะ
เนี่ยล่ะ
เอฟ ซี น้องอ๊ะอายก็เข้ามาให้กำลังใจ
ค่ะ
สู้ ๆ นะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน
ค่ะ
อา เป็นหมอลำต้องขยันและอดทนจ้า นี่แล้วก็อยากให้น้องหายไว
ค่ะ
ๆ เพราะว่าน้องได้โพสต์ว่าน้องบ่สำบายมื้อก่อนแม่นบ่มื้อถ่ายเอ็ม
แม่นค่ะแม่นๆ
วี นั่นแหละแม่
ค่ะ
อา นี่แหละ ทุกคนคอยจะซัปพอร์ต คอยจะให้กำลังใจ
ค่ะ
อ่า น้องอ๊ะอาย แล้วก็บอสนกจั่งซี้ บอสนกก็พยายาม
ค่ะ
อ่า บอกต้องสอนเนาะบอกทัศนคติ
ต้อง อา
อ่า บอกความคิด บอกอะไรว่า อ่า เรามาจากจุดไหน ถ้าเราได้ขึ้นแล้วเราก็ห้ามแบบ
ค่ะ ค่ะ
หยิ่งเนาะ อ่า เป็นคำเว้าเนาะห้ามหยิ่ง
ค่ะ
เราต้องสม่ำเสมอ
ค่ะแล้วสิ่งที่บอสนกเพิ่นพร่ำสอน
จั่งซี้
บ่ว่าสิเป็นคนที่อยู่ในองค์กรหมอลำเสียงวิหค บ่ว่าสิเป็นทาง อ่า ยา ยาย ยายสาจั่งซี้อ่า
ค่ะ
ย่านุจั่งซี้ พ่อจ๋า
ค่ะ
อ่า ย่าปาน หรือ อ่า คุณแม่ประกายดาวแฟนเพจ เพิ่นก็เป็นคนที่รักอีหล่า
ค่ะ
เพิ่นคอยพร่ำสอนแล้วทุกมื้อนี้
คอยพร่ำสอนทุกคน
อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ คือเติบโตแบบ
เติบโต
เป็นคนที่
อืม
เติบโตแบบมีศักยภาพ
เติบโต อา
อา แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง
ใช่
เด็กตัวแค่นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำแล้ว
ๆแม่น
สำหรับน้องอ๊ะอายนี่คือ
ใช่
จุดที่เด่นมากมากของอ๊ะอาย
จุดที่เด่น เพราะว่าตั้งแต่เราเห็นน้องอ๊ะอายเข้ามา
อืม
น้องพยายามช่วยงานพ่อนกได้เยอะมาก
แม่น
ๆ ช่วย อ่า เวลามีเหตุ อ้าว สมมุติว่าไฟดับ
อา
อ่าเครื่องปั่นไฟบ่ทำงานจั่งซี้
อา
น้องก็เอาโทรโข่งมา มาประกาศหรือมาร้องเพลงสดสดให้ฟังอา
แม่น อันนี้คือไหวพริบความสามารถ
คือ ความใช่ ไหวพริบความสามารถหลาย หลายอย่างแรงในตัวน้องนั้น
ค่ะ
เว้ามามันก็บ่จบจักเทื่อดอกเนาะแม่เนาะอา
แม่น บ่จบดอก เพราะว่าน้องอ๊ะอายนี่มี
แม่น
มีอิหยังในตัวอีกมากมายที่สิ
เยอะอีกมากมายอืม
แสดงออกมาให้แม่แม่แฟนคลับเอฟ
ใช
ซี ได้เห็นถึงความสามารถของอีหล่านะคะ
่ แม่น
สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราสองคนก็มาอัปเดตความ
ค่ะ ความ
ความน่ารักของสองพ่อลูก
ความน่ารัก
หรือว่าคำสอนดีๆทางด้านบอสนกพงศกร
อา ของ ใช่
เพิ่นได้พร่ำสอนลูกหรือว่าคนในองค์กรนะคะพี่น้อง
องค์กร
สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ